ผู้ช่วยเหลือพวกเราครับบ้านสุดที่รักค่าน้ำค่าไฟค่าเวทีการแสดง นะครับและบัญชีส่วนตัวที่ท่านชื่นชอบศิลปินท่านใดครับ
สุขสันต์หรรษา ธิดาสาว ไม่เคยโศกเศร้า แจ่มใส เนื้อเหลืองอาราม งามวิไล กำลังเฉิดฉาย โชติช่วง อยู่แต่ ในวังสว่างสวัย ไม่เคย มีใครมองข้าม รักษานวล สงวนงาม ให้เลิศล้ำใหญ่หลวง ผุดพองผิวพรรณดังจันทร์ฉาย กำลัง ลอยเด่น เต็มดวง
กำลังแตกเนื้อสาวอะเนาะ
พี่
จ๋า
อย่าพูดเรื่องนี้ได้ไหมเนี่ย
องค์หญิง ก็กำลังแตกเนื้อสาวอะเนาะองค์หญิงเนาะเราก็เป็นสาวแล้ว
หญิงเองให้นามว่ารัตเกล้า
ฝ่ายบังคมไหมคะตัวอีฉันเองนะคะ
พี่
ทำไมไม่ถามชื่อหม่อมฉันล่ะคะองค์หญิง
เอาก็อยู่กันมาตั้งนานก็รู้ชื่ออยู่แล้ว
หม่อมฉันชื่อรัตเปียะค่ะ โอ้ยองค์หญิง
ทำไม
แตกเนื้อสาวแบบนี้นะอุ้ยกำลังสวยกำลังสาวเลยองค์หญิง
นี่ หญิงก็โตเป็นสาวแล้วหญิงก็เป็นพระคู่มั่นของเสด็จพี่เทวิน ท่านลุงเนี่ยมั่นหมายหญิงไว้ตั้งแต่ยังเด็กนี่หญิงโตเป็นสาวแล้วไม่เห็นจะมาสู่ขอหญิงสักที
โอ้ยเราเป็นผู้หญิงเราก็ใจเย็นๆก่อนสิองค์หญิง
นี่
ทำไมพี่คะ
ใจเย็นฉันรอไม่ไหวแล้วอะพี่นี่
โอ้ย นี่ว่าไงนะ
จะทำยังไงดีอะฉันน่ะอยากบอกเขาอะว่าฉันน่ะอยากเข้าหอเขาอะ
อยากเข้าหอแล้วเหรอ
อยากเข้าหอสิ
โอ้ย องค์หญิงสมัยนี้นะ ผู้ชายอ่ะมันหายากนะคะองค์หญิง
นี่แต่ถ้ามาคิดถึงเราจะเป็นผู้หญิงแต่เราออกตัวแรงก็ไม่เห็นเป็นไรเพราะว่าเสด็จพี่อ่ะก็เป็นพระคู่มั่นกับหญิงอยู่แล้วยังไงก็ต้องแต่งงานกัน
ใช่ ใช่องค์หญิงมันไม่มีเสียหายหรอกยังไงก็ต้องเข้าหออยู่ดี
พี่
ว่าไงจ๊ะ
ถ้าเกิดว่าอย่างนั้นน่ะวันนี้ หญิงไปหาเสด็จพี่ดีกว่า
อุ้ย
เผื่อเสด็จพี่ตกลงปรงใจหญิงจะได้เข้าหอวันนี้เลย
อุ้ยไปจ้ะองค์หญิงไปด้วยกันจ้ะ
ไปเนาะ พี่จะ พากันไป
ไปเลยค่ะเราเข้าได้ค่ะ
เออ
ไม่เสียหายอะไรหรอก
ไม่อยู่ช้า ตัวของเราไม้มุ่งนาง ไปคือเฝ้า
เชิญเสด็จเลยคะ
ร้อนรนกลวนกระวายเอ๋
กำลังแตกเนื้อสาวอะเนาะ
ยใครจะเท่า มันตัวเราในวันนี้ ไม่รีรอไปกันเถอะฉันรอไม่ไหวแล้ว
แตก
รับทราบ
แเจ้าดำเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
เจ้าจงทำให้สิวเจ้าเต็มหลัง
เจ้าพี่หยอกล้ออยู่เรื่อยเลยฮะ
องค์หญิง องค์หญิง ไหนๆเขาขอแล้ว
ทำไมอ่ะ
ตรงไหนมีไหมที่เป็นซอกเป็นเซิกดำๆเนี่ยให้เขาดูก่อน
เจ้าพี่อยากรู้เจ้าพี่ก็ต้องดูเองสิเพคะ
เอาเลยเขาจะให้ดูเฮ้ยเอาแล้ว ถ่าย
เจอจังจังเจอจังจังเจอจะจะ
ถ่ายรูปมาให้กูดูบ้างนะ
เจอจะจะเจอจะจะเจอจังจังหล่อด้วยแถมทั้งทำไมถึงหลอกขนาดนี้
อย่า
พระองค์ใจเย็น
ธรรมดาชักหน่อสนซะแล้ว
กูรำคาญเจ้าซะแล้ววะ
ถ้าไม่ยอมมาเซ็กซี่ก็คงไม่เสียที
โอ้โห
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นยาบุมบามยาบุมบามยาบุมบามเดี๋ยวเขาผลัก
พระองค์ไล่ไป
นานแล้วนะขอให้เป็นโสดดีเธอหล่อเท่ขนาดนี้นะกูจะมีแฟนเยอะเป็นโสด
พี่บอกให้เจ้าหยุดเดี๋ยวนี้
จะไว้จะไว้แวบแวบ
องค์หญิง องค์หญิงสู้เขาค่ะ
เราข้ามาแวบหายไปกับตา เสียดายตายหงเสียดายความหล่อไม่ธรรมดาอยากสับตักซ้ายขวาก็กลัวเจ้าของจะ เจ้าพี่ตบฉันนะ
แปลว่า
ตบไปว่ารัก
แปลแปลแปลว่ารักค่ะใช่จ้ะ
จริงเหรอ งั้นฉันใช้ไม้เด็ดแล้วนะ
ใช้ไม้เด็ดเลยค่ะองค์หญิงหนูเชียร์ค่ะ
เช ฟบะ คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย
พระองค์
ชอบยิงตรงไหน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 ลองเปิดใจบอกหน่อยเถิดนะ
โอ้โหเซเซเซ โอ้โห
เชฟบะ เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า
พระองค์อย่าไปหนีเขาดิ
องค์หญิงครับ
หน้าผากโหนกนูน
โอ้โห
ขวาไว้ขวาไว้
ลงรถผ่านคุณคุณคงรู้ดี
พี่บอกให้เจ้ากลับไป
รักตรงจริงอะอย่าทิ้งลง
ถึงเวลาเดี๋ยวเราจะได้แต่งงานเอง
น่ารักไหม
เจ้าไม่เชื่อพี่แล้วเหรอ
พระองค์
เทพเสลนเดอร์
จัดการพระองค์ พูดไม่ฟัง
ขอร้องจงอย่ามายวนยั่วขอบอกชัวร์ๆไม่ชอบ
ปากแข็ง ผมฉันไม่เชื่อหรอก
มาออกสไตล์นะพี่ให้สต็อปไม่อยากทดสอบ แม่สาว ฟังให้ดีนะ
ทำไมไปคะ
หน้าโรงไม่เอา เราอึดอัด
เลิกแล้วค่อยผัดกันเอา
เดี๋ยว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 
ผัดกันเอา อะไร
ทำไมลงหยาบคายจังเลย
หยาบยังไง
หน้าโลงไม่เอาเราอึดอัด เมื่อไหร่เราก็ผัด กันเอา
พี่นายเขาก็ร้องถูกแล้ว
เออเลิกแล้วก็ผัดกันเอา
เอาอกเอาเอาอกเอาใจเอาอกเอาใจ
เอาวะเนี่ยเอาอะเอา เอาของเราเนี่ย
ไม่ได้เอาอกเอาใจกันมันจะได้ดูไม่หยาบ
เฮ้ยลิเกเราไม่มีเฮียต้องเสีย
เจ้าพี่เอาอกเอาใจเอาเบื่อแล้วเอาอย่างอื่นบ้าง
เอาอะไรล่ะ
สภาพ
ก็ก็ก็อย่างนั้นน่ะ
น่าเห็นป่ะจะเอาอย่างที่กูเอาอะเห็นป่ะบอกแล้วเขาเอา
ไม่
พระองค์เนี่ยทรงพระลัน
ไม่เอาเธอไม่สกปรก ชอบสกปรก
เสด็จพี่
องค์หญิงกลับไป
นี่พูดจริงพูดเล่นเนี่ยฮะ
เขาชอบ
จริงเหรอ
ชอบสกปรก
น้องก็อุตส่าห์พี่อารมณ์เสีย เรามาเล่นผัวเมียกันไหม
เอาแย่
มาลอง
ต้องจัดละ
ต่ำไปต่ำไป
เล่นๆไม่เห็น
ต่ำไป
เป็นไร
อะไร
ทำไมอ่ะ
ไหนลองลองมายืนแทนลองมายืนแทน
โอ้ย
เอาเลยลองลองดู เอาจีพายแล้วเปลี่ยนตัว
เฮ้ยเนี่ยมึงจิ้มของมึงดีกว่าของมึงก็มีจิ้มของมึงอะ
ไม่มีค่ะหนูมีกี
ไอ้ไอ้มันจิ้มหน่อย
หนูมีกีแล้ว
เอามีเลยเหรอ
เฮ้ยจมูกมันแหลมมากเลยนะ
มาลอง
ลองให้มันเอาจมูกจิ้มดูไหม
อันตรายนะ
อ่ะลองเอาจมูกจิ้มดูลองเอาจมูกจิ้มดู ค่อยๆจิ้ม
โอ้ยมึงมึงมึงสกปรกจริงนะเนี่ยกูดูนะข้างหลังเนี่ย พระองค์ยี่อีสกปรกจริงด้วย
นี่
มึงเอาใครแต่
หยอกกันอยู่ได้
เอาคนแต่ละคนมานางโจ๊กมึงเนี่ยอีเนตี้ไม่มาอีนี่มาสกปรกพออีเนตี้เลย
มันต้องแบบนี้แหละค่ะคณะเนี้ย
น้องก็อุตส่าห์พี่อารมณ์เสีย เรามาเล่นผัวเมีย กันไหม
หยุดเดี๋ยวนี้รัดเก้า
มาลองเล่นๆไม่เห็นเป็นไร อย่าไปสนใคร เร็วเข้า จงอย่ามัวช้า เข้ามาพี่ชายแล้วจะบอกสบาย ตัวเบา
โอเค
จริงๆนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เก่งมากเลยค่ะ
อะไร
มึงมึงนี่มีปัญหากับไอ้เรื่อง เรื่องเขียนจังเลยนะมึงเป็นอะไรของมึง
ไม่กูดู อะไร
ทำไมอะฮะ
จงอย่ามัวช้าเข้ามาพี่ชายแล้วจะบอกสบายตัวอ๋อก่อนเมื่อกี้
เนี่ย
อ๋อ
ไอ้กอนเมื่อกี้ไม่เอาอะไร ฉากแรกมึงดูป่ะเขาร้อง ให้เลิศล้ำใหญ่หลวงผุดพองผิวพรรณดุจจันฉาย
ดุจจันเพน
เสด็จพี่
เขาร้องดุจจันฉาย
อ๋อนี่เขียนผุดผ่องผิวพรรณดุจจันเพนกำลังลอยเด่นเต็มดวง
อ่าแต่เมื่อกี้เขาร้อง
ผ่องผิวพรรณ
ผุดพองผิวพรรณดุจจันฉาย
จัน เออ
กำลังลอยเด่นเต็มดวง
กำลัง น้องไม่รู้ไง ต้องต้องเปลี่ยนใหม่
เป็นไร
ผุดผ่องผิวพรรณดังจันเพนเอ้ยดังจันฉายใช่ไหม
เออดังจันฉาย
ดังจันฉาย กำลังลอยหายไปไหนแล้ววะต้องไปนะ
อะไรเนี่ย
รัดเกล้าฟังพี่
เสด็จพี่
เข้าตามตอกออกทางประตูอีกไม่กี่เวลาเราก็ได้แต่งงานกันเพราะฉะนั้นเจ้าอย่ามาทำตัวลุ่มล่ามแบบนี้
เสด็จพี่ เราก็ใกล้จะแต่งงานกันอยู่แล้วเข้าหอก่อนพิธีสักทีสองทีไม่เป็นไรหรอกเพคะ
ครึ่งทีพี่ก็ให้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเจ้าจงกลับไปที่ตำหนักรอวันเวลาที่ครบการกำหนดแต่งงาน
เนี่ย
เรื่องนั้นให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่เถอะน้อง
ก็ได้เพคะแต่เสด็จพี่ห้ามโกหกหม่อมฉันนะ
ไม่โกหกอยู่แล้วโกหกทำไมเล่า
ขอหอมหน่อยได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
อยากหอมอ่ะ
ไม่ได้
หอมแขนก็ได้หอมหน้าไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้หรอ
ใช่รอพี่
หอมกระหม่อมฉันแทนได้ไหมพระองค์หญิง
ไม่เอาจะอ้วกไปแล้ว
กระหม่อมฉันนี่ทรงพระหอมทั้งตัวเลยนะ
เชิญเสด็จไหมครับ
หัวจรดเท้าอีหนูบอกนางสนมกลับไปเข้าไปอาบน้ำด้วยนะ
นางสนมคนนั้นช่างถูกใจตึงตาข้าซะเหลือเกิน
โอ้พระองค์ท่านกูจะอ้วก มึงชอบคนดีๆเถอะ ของสวยๆเยอะแยะไอเวรชอบนางสนม
แล้วเนี่ยเราก็อยู่กันมาตั้งนานแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
มีแค่แกเนี่ยที่รู้เนี่ยลุงว่าฉันเป็นยังไงใช่ไหมฉันขออะไรแกอย่างได้ไหม
แล้ว จะขออะไร
ขอไปขอทานสักวันหนึ่งเถอะนะ
พระองค์ท่านจะบ้าหรือไง